ต่อกันที่บุรีรัมย์ครับมีเรื่องราวของชาวบ้านกว่า 20 คนสุดจะทนครับกับพฤติกรรมของเจ้าอาวาสลุแก่อำนาจตัดน้ำตัดไฟทำให้พระ 12 รูปเดือดร้อนครับ
ชาวบ้านไม่ยอมรับ ชาวบ้านเขาไม่ยอมรับ ชาวบ้านไม่ยอมรับ ไปเลย ไปเลยไม่เอา ลูกแก่อำนาจ ลูกแก่อำนาจ
นะสุดจะทนจริงๆครับคุณผู้ชม ถึงขนาดชาวบ้านเขามาถือป้ายประท้วงแบบนี้เลยนะ
ไม่ชาวบ้านเขาตะโกนเลยเขาใช้คำว่าลุแก่อำนาจ
ใช่เพราะทนไม่ได้กับพฤติกรรมของเจ้าอาวาสที่บอกว่าลุแก่อำนาจเนี่ยทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะว่าลุแก่อำนาจยังไง
อ๋อ ค่ะ
คือเจ้าอาวาสหลังจากที่ขึ้นมาเป็นเจ้าอาวาสของวัดครับ ตัดมิเตอร์น้ำมิเตอร์ไฟ ที่ต่อพ่วงเนี่ยใช้เข้าไปในกุฏิและศาลาแล้วรวมไปถึงโรงครัวด้วยครับทำให้พระ 12 รูปรวมถึงชาวบ้านที่มาทำบุญเนี่ยเดือดร้อนไม่มีน้ำใช้
ค่ะ
ไม่มีไฟฟ้าใช้มานานกว่า 20 วันและญาติโยมเนี่ยต้องลงขันกันบริจาคเอาเงินเนี่ยไปติดตั้งโซลาร์เซลล์ครับ
อ๋อนี่มาติดโซลาร์เซลล์แบบนี้เอา
เพื่อให้พระลูกวัดเนี่ยมีไฟฟ้าใช้
ค่ะ
ตัวแทนชาวบ้านสแกซัมบอกว่าเจ้าอาวาสรูปปัจจุบันเนี่ยสมัยเป็นพระลูกวัดก็มีปัญหานะไม่ลงรอยกับพระรูปอื่นๆอยู่แล้วพอขึ้นมาเป็นเจ้าอาวาสได้ประมาณ2 ปีก็มีพฤติกรรมลุแก่อำนาจกลั่นแกล้งพระลูกวัดครับแล้วชาวบ้านยังบอกว่าพระรูปนี้เนี่ยยังทำให้โยมแตกแยกกันเวลาคนมาทำบุญก็ทำบุญคนละฝักคนละฝ่ายครับอยากจะให้พระผู้ใหญ่หรือว่าคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้าไปแก้ปัญหาความขัดแย้งภายในวัดหน่อยซึ่งตอนนี้หมักหมมมานานแล้ว7 ปีครับ
มาเคลียร์เรื่องวัดสารลอยให้กับชาวบ้านด้วยค่ะตอนนี้ชาวบ้านเดือดร้อนอย่างมาก
เออ
พระจะอยู่ไม่ได้แล้วในวัดนี้เพราะว่าเจ้าวาดท่านลุกแก่อำนาจมากเกินไปค่ะ
ปัญหาเกิดมากี่ปีแล้ว
ปัญหามาตั้งแต่ปี 60 จนถึง 67 แล้วค่ะยังเคลียร์กันไม่ได้
ทีนี้พฤติกรรมของเจ้าอาวาสรูปนี้ยังไม่จบนะชาวบ้านเนี่ยครับเอาคลิปในระหว่างที่เจ้าอาวาสไปโต้เถียงกับพระลูกวัดมาให้ดูไปดูกันฮะ
ท่านอยู่ส่วนท่านไป ผมอยู่ส่วนผม ของสงฆ์ที่ไหน
ของรถของอะไรพวกช่วยทำพวกนี้เขาถวายท่านนี้
บ้ามั้งบ้ามั้ง บ้าอำนาจ
ท่านประสาท
บ้าอำนาจ
ของประสาท
บ้าอำนาจ เป็นใหญ่แล้วไม่อยู่ใหญ่ บ้า
คอยดูเดี๋ยวได้เจอเดี๋ยวได้เจอ
เจออะไร มา
นี่ฮะโต้เถียงกับพระลูกวัดพระลูกวัดก็ว่าบ้าอำนาจ
ค่ะ
บ้าอำนาจ ทีมข่าวของเราพยายามตามหาเจ้าอาวาสนะ
อืม
แต่เจ้าอาวาสไม่สะดวกให้ข้อมูล
ค่ะ
บอกติดธุระมีกิจนิมนต์ทีนี้ทีมข่าวของเราก็ไปพูดคุยกับคุณชุ่มพรหมพักซึ่งเป็นหนึ่งในคณะกรรมการวัดยอมรับบอกว่าภายในวัดมีปัญหาความขัดแย้งมานานหลายปีแล้วส่วนที่พระและชาวบ้านบางส่วนเนี่ยออกมาร้องเรียนว่าเจ้าอาวาสตัดน้ำตัดไฟเนี่ยคือก็มีข้อมูลบอกว่าเจ้าอาวาสไม่ได้เป็นคนสั่งเองนะแต่ คณะกรรมการวัดที่ร่วมดูแลเป็นคนตัดเองเพราะพระและชาวบ้านที่ออกมาร้องเรียนเนี่ยใช้ไฟเฉลี่ยเดือนละ 3,000 ซึ่งมันเยอะไปอ่ะทางวัดไม่มีเงินจ่ายครับก็จะเป็นต้องตัดไฟเพราะแต่ละเดือนต้องจ่ายค่าไฟรวมๆแล้ว 6-8,000 ฟังเพิ่มเติมครับ
ปลดออกปัญหาที่ ค่าไฟมันแพง ทีนี้ ผมไม่เคยยุ่งเรื่องไฟนะเรื่องเงินเรื่องอะไรกับวัดนี่ผมไม่แต่วันนั้น ผม ไปจ่ายค่าไฟฟ้าเขามาติดหม้อเสร็จ ผมนี่แหละถอดตัวนี้ออกก่อนเพราะว่าไฟมัน3 เฟส แล้วทำไมค่าไฟถึงแพงเพราะผม จะต้องการไล่สายไฟตรวจใหม่ว่ามีการลัก หรือใช้ไฟไปแบบในห้องไหน
พี่เป็นคนถอดใช่ไหม
นะครับผมนี่แหละปลดออกแต่ไม่ได้ปลดสายไฟนะคือปลดตัวที่พ่วงอ่ะเพราะไฟฟ้าเขาก็มา วัดดูไฟก็มี
เอาถ้าฟังเป็นแบบนี้เนี่ยกรรมการบอกว่าเจ้าอาวาสไม่ได้สั่งนะแต่กรรมการวัดเป็นคนสั่งเองเพราะค่าไฟเนี่ยมันพุ่งมาก ต้องไปถามคณะกรรมการวัดเลยนะครับว่าไอ้ที่ผ่านมาเนี่ยเฉลี่ยค่าไฟอ่ะมันสูงเดือนละ 6-8,000 จริงหรือเปล่า
ค่ะ
แล้วเงินทำบุญที่เข้าวัดเนี่ยแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยมันเยอะนะเอามาจ่ายค่าไฟก็ได้เพราะฉะนั้นเจ้าคณะตำบลหรือเจ้าคณะอำเภอต้องลงพื้นที่ไปจัดการด่วนเลยนะ
ค่ะ
วัดกับชาวบ้านอยู่กันไม่ได้แบบนี้มันจะไม่เป็นบวรนี่วัดบ้านโรงเรียนต้องอยู่ด้วยกันถึงจะเรียกว่าบวรอ่ะ
ค่ะ